ชื่อยายหนีค่ะ
วิ่งหนีอย่างเงี้ยฮะ
แต่ยังไม่หนีไปไหนค่ะ
โอ
จ้า
้
แล้ววันนี้ยายเตรียมขนมทีเด็ดมาด้วยอาโป้ง
ขนมโบราณก็มาจากปีนัง
อ๋อยายบอกน่าจะมาจากทางใต้ทางปีนังแน่ๆครับมีคนได้ชิม2 คนอะไรนะยายนะ
ทอดใหม่ไม่ให้กินวันนี้
อันนี้ไม่ให้กิน
เขาทำเกินก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้คุณยาย
ค่อยๆครับไม่ต้องรีบเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญครับ
ยา
โอ้โห
โอ้ย
พอดียายไปวัด
ยายยิ้มหวานเลย
แล้วก็ตะแคงกราบใช่ไหมฮะ
ไม่ได้กราบค่ะลงบันได
ตะแคงตัวอ๋อลงบันไดยาย
ค่ะ
นั่งค่อยๆนั่งก่อนแล้วพอลงบันไดนี่เส้นเอ็นมันเจ็บ
ลงบันได
ใช่
ก็เลยเดินไม่ค่อยสะดวก
ครับ อืม
เดือนกว่าเลยค่ะ
ยังไม่หายนะยาย
จ้ะ
ดีขึ้นไหม
ไม่ดีขึ้น
หาหมอหรือยัง
ยัง มัวแต่เที่ยว
นี่ไงยายเดี๋ยวว่างไปหาหมอเนาะจะได้ดีขึ้นนี่แฟนรายการนะ
ดูเด็กๆจำได้
จำกรรมการผมได้นะ จำได้นี่คนกลางใครยาย
น้องหมอ
น้องเงาะ
น้อง
น้อง
คนกลางน้องเงาะ
หอน้องหอเองค่
งอ
จ้ะ
คนซ้ายใครยาย
ะ
น้องโต
ขอบคุณครับ
ค่ะ
คนขวาคือ
น้องหอยค่ะ
น้องหอย
ไม่คุ้นหูเลยอ่ะ
หายแล้ว ใกล้ชิด
ยายเดี๋ยวผมฝากกรรมการผมด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับยายครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณยายคะคุณยายแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะชื่อยายหนีค่ะ
คุณยายหนี
จ้ะ
หนีวิ่งหนีอย่างเงี้ยฮะ
แต่ยังไม่หนีไปไหนค่ะ
โอ
จ้าชื่อยายห้นีแต่ไม่ได้ไปไหน
จ้ะ
ชื่อหนีแต่ไม่หนีไปไหนปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ
85เลยค่ะ
โอ้สาวๆโสดๆซิงๆมาเลยนะคะ85เองค่ะโอ้โห มาจากจังหวัดอะไรคะ
เออ
กระบี่ค่ะ
กระบี
กระบี่อำเภออ่าวลึก
่ ตอนนี้ คุณยาย ยังทำงานอยู่ไหมคะ
ทำค่ะ
ทำอะไรคะ
อุ้ย
ทำขนมค่ะทำขนมมาโป้งทำหลายอย่างนะทำ
อาโป้งอาโป้งเป็นขนมที่หนูเคยเห็นที่ภูเก็ต
ใช่ค่ะ
โหหนูอยากทานเลยอะ ทำมานานหรือยังคะ
ทำนานแล้วค่ะตั้งแต่อายุ 23
โอ้โห
โอ้
แล้วก็ทำ
60 อ่ะ
เท่าไหร่
มา
62 ปี
หยุดมาไม่ได้ทำประจำเลย
อ๋อ
ครับผม ครับ
ไอช่วงที่หยุดนี่เปลี่ยนเป็นอะไรคะ
เปลี่ยนไปเป็นไอติมค่ะไอติมกะทิ
คุณยายค่ะแล้วทำไมคุณยายถึงเปลี่ยนมาขายไอติมแทนนะคะ
ทำอาโป้งมันได้ตังค์น้อยค่ะ
ครับ
และ
อ๋อ
มีลูกเขา ใช้ไม่พอ
อ๋อ
<laughs> เลยมาทำไอติม
ลูกกี่คนคะ
4ค่ะ
โอ้โห
สี่คน
สี่คน
สี่คนเลยเหรอฮะ
4 คน
ส่งเรียนไปถึงไหนมั่งไหนลองเล่าให้ฟังได้ไหมคะ4 คนเนี่ย
เรียนปริญญาตรีค่ะ
โอ้โห
กี่คนครับ
3
3 คน
โอ้โห
โอ้โห
เก่งเลยอ่ะ
แล้วพอหลังจากขายไอติมแล้วยังกลับมาขายอาโปงอยู่ต่อไหมคะ
ขายติม
ต่อค่ะ
ทำไมอะคะ
สนุกค่ะ
สนุก
ยังชอบอยู่
ทำไปเรื่อยๆค่ะ
คุณยายตอนนี้คือทำขายที่หน้าร้านเหรอคะ
ทำอยู่ที่บ้านก็เขามาซื้อเองอะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
แสดงว่าอร่อย คนไปหาที่ตามที่เลย
แล้วเวลามีฮานเนี่ยเขาออกไปขายที่ข้างนอก
อ๋อ
อ๋อและนอกจากขนมอันนี้แล้วยังมีขนมอันอื่นอีกไหมฮะ
มีขนมใส่ไส้ขนมตะโก้
ครับ
มีหลายอย่างค่ะ
ครับ วันนี้เอามาไหมฮะ
เอามาค่ะ
ไปได้สูตรมาจากไหนอะคะคุณยาย
โอ้ยสมัยก่อนถามคนแก่ๆที่เขาทำมาเขาไม่ห่วง
แล้วขายชิ้นละ กี่บาทครับ
ชิ้น ถ้าขายที่บ้านนั้นขายถูกหน่อย5 ชิ้น 20 บาท
5 ชิ้น20 บาท
ถ้าออกไปข้างนอกอัน3 ชิ้นบ้าง2 ชิ้นบ้างไม่แน่นะอันหนึ่ง5 บาท
มีค่ารถค่าเดินทางด้วยเนาะต้นทุนนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คะ แล้วเมื่อกี้ที่คุณยายบอกว่าเวลาไปขายข้างนอกนี่ขายที่ไหนนะคะ
ขายที่กระบี่ขายที่อ่าวลึกค่ะเขามีหานใหญ่ๆจังหวัดเขามีหานแล้วก็ไป
อ๋อ อ๋อมีงานก็เลยไป
ค่ะ ค่ะ
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
บางทีก็ เราตีสามตอนเย็นน่ะ
โอ้โห
ไปขายจนถึง2 ทุ่ม
ตี 3ตอนเย็นคือบ่าย 3
อ๋อครับ
5 กิโลขายหมดนะ
อ๋อ ครับ
อ๋อ
แล้วทำอย่างนี้แล้วลูกๆมีมาห้ามบ้างไหมฮะ
ลู กไม่อยากให้ทำเลยแม่มันอยู่ไม่ได้
เออ
ของมันคุ้นมือ
คือไม่ใช่เรื่องเงินอะผมว่า
ไม่ใช่เรื่องเงิน
ใช่
เรื่องการที่เรามีกิจกรรมหน่อยนะ
ครับ
แต่นี่สำคัญนะทำให้คุณยายแบบยังแข็งแรงและสดชื่นอยู่สมองได้ใช้ตลอดไง
สดชื่น ครับ
ครับ
อะเราอย่าพูดกันยาวเลยเดี๋ยวเราจะชิมช้าไป
มา ใช่จ้ะ
ใช่ครับ
นะคะ คุณยายขาแล้ววันนี้ก่อนที่จะโชว์ความสามารถความฝันที่คุณยายอยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ยายก็มีเครื่องมือมันครบหมดแล้ว ขอเงินไปทำบุญก็แล้วกัน
โอ้
โอ้โห
อนุโมทนาคุณยายค่ะ
สาธุ
ได้ค่ะงั้นวันนี้ทำขนมอร่อยๆให้พวกเราทานนะคะ
จ้ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีอีกรอบครับยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมีกิจกรรมมีเกมมาให้กรรมการร่วมสนุกกับยาย แล้ววันนี้ยายเตรียมขนมทีเด็ดมาด้วย อาโป้งครูเงาะเคย
เคยเห็นค่ะ
ทานแล้ว โตเคยไหม
ผมยังไม่นึกไม่ออกว่าหน้าตาเป็นไงเลย
ไม่เคยนะพี่หอย
ครับใคร
ครับ
เคยเห็นไหมพี่
คุณ
อร่อยมาก
ครับ
ผมนะยายคนเดียวนี่20 ชิ้นเลย มันบางๆมันหยุดไม่ได้
ใช่ใช่
มันหยุดไม่ได้แต่ก่อนจะได้กินนะต้องเล่นเกมมันก่อนทีมงานครับมา
มันกินง่าย
เฮ้ย
ขนมขึ้นมาเลยครับ
กินก็กิน จะเล่นเกม
หงุดหงิด
อันไหนคือขนมอาโปง
คุณว่าเคยเดินเจอ
ท่านกรรมการครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ เป็นขนมฝีมือคุณยายหนี อันนี้สลิ่มนะยายนะ
จ้ะ
อันนี้ถั่วแปบ นี่คือตะโก้นะยายนะ ข้าวต้มมัด
จ้ะ
แล้วนี่คือขนมใส่ไส้
น้องใส่ไส้
ทั้งหมดนี้ยายทำท่านผู้การครับเดี๋ยวเราจะมีปริศนาให้ทายว่าที่จะได้เห็นต่อไปเนี่ยคือขนมอะไรใครทายถูกได้ชิม
จ้ะ
ได้ครับผมจะเชิญยายมาทางนี้สักนิดหนึ่งครับ ท่านผู้การครับเดี๋ยวผมขึ้นภาพแล้วท่านตอบว่าน่าจะเป็นขนมอะไร
ครับ
ทีมงานครับขอโจทย์แรกครับ ทีมงานหยุดก่อน กรรมการทายครับว่า น่าจะเป็นขนมอะไรที่ตั้งอยู่ตรงนั้นนะครับลองทาย
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
ใครทายถูกได้ชิมครับ
อันนี้คือถั่วเขียวป่ะครับ
เม็ดถั่วเขียว
นี่เม็ดถั่วเขียวครับ
ขนมใส่ไส้ฮะ
ถ้าไม่ใส่ไส้ก็ขนมต้มเนี่ยแหละ
ขนมใส่ไส้ กูตอบอะไรครับ อยู่ในนี้ครับอยู่ในนี้ครับ
ขนมใส่ไส้ก็ได้ค่ะ
กูตอบขนมใส่ไส้โตครับ
ขนมใส่ไส้ครับ
ทั้ง3ท่านตอบว่าขนมใส่ไส้นะครับทีมงานครับไปต่อครับยายจะทำขนมอะไรครับ มีกะทิครับ
ชัวร์
มีอุปกรณ์
ใส่ไส้ใส่ไส้
ทีมงานก็
ใส่น้ำตาล
ย
ยกออก
กออกไป สักครู่นะครับ หมายความว่าไงอ่ะ ไม่ใช้เหรอ
ไม่ได้ใช้
ไม่ใช้ เกิน แล้วเราตั้งเพื่อ
ก็ว่าอยู่
เดี๋ยวยายถั่วเขียวนี่ยายไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้
เอ้า
เอา สรุปถั่วเขียวตั้งไว้เฉยๆ
แต่
แล้วไม่ได้ใช้
ขอบใจ
ทีมงานคงวางเกินเอาชมต่อชมต่อครับ
ขอบใจ
และซูมให้ด้วย
ก็ถั่วเขียวเหมือนกัน
ชมต่อครับ ตอนนี้ยายกำลังคนครับ
อุ้ย โอ้
นี่น้ำอะไรยาย
ยเส้นเนี่ยนั้น
สลิมสลิม
อ๋อนี่คือใส่สี
สลิมมาดิ
แล้วก็เอาไปกวน
กวนให้สุกแล้วก็เอามาใส่กระป๋องกด
ใส่กระป๋องให้มันไหลลงมานี่คือยายกำลัง
โอ
สลิ
โอ้
้
ม
ยยายหุ่นสวยมากเลย
สลิม
กวนสลิม
นี่คือแป้งของสลิ่ม
อุ้ย
อุ้ยเส้นสีแบบสีสวยนะ
สีแจ่มมาก
เคี่ยวน้ำกะทิครับ นี่คือน้ำตาลอะไรครับยาย
น้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำตาลปี๊บ เราใส่ตัวใบเตยด้วยใช่ไหมครับยาย
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่เป็นส่วนที่ให้ความหวานนี่คือใส่กะทิ
นี่ไงน้ำกะทิ
โอ้หอมด้วยนะครับยาย
กะทิ
โอ้ย
จบ
ของยายไม่ได้เคี่ยวเหมือนที่เขาขายที่นี่ค่ะ
ครับครับ ยายครับถ้วยอย่างเงี้ยประมาณสักกี่บาทครับ
ถ้วยละ20ค่ะ
20 บาทคำตอบนี่คือมีท่านไหนตอบสลิมไหมครับ
ไม่มีหรอกครับ คุณเล่นเอาถั่วเขียวมาวางไว้ตรงนั้นน่ะ
เอาถั่วเขียวมาใครจะใส่ถั่วเขียวในสลิมคะ
มันไม่ได้มี
ทีมงานผมเห็นด้วยกับกรรมการนะ
อันนี้ความผิดของคุณ เราต้องได้ชิม
ยังมีโอกาสแก้ตัวเกมที่2ไม่เอาแล้วนะ เกมที่2มาครับ
ครับ
ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย
โอ้นี่ชัดเจน
จากตรงนี้ครับขนมอะไรครับ
ขนมไอ้สีขาวๆนั่นน่ะเรียกอะไร
ไอ้ข้างหน้าเนี่ยขนมต้ม
ข้างหน้า
ขนมต้มใช่ไหม
เนี่ยครับ
อันนี้เรียกถั่วแปบ
อ้าวอันนั้นถั่วแปบเหรอคะ
ถั่วแปบครับ
อันนั้นยิ่งถั่วแปบชัดเลยถ้างั้น
เอาถั่วแปบ
นี่คือ ถั่วแปบ
เอาคุณซุปสมมุตินะพอแพนออกมาเนี่ยซูมเอาออกมาแล้วคุณก็ไปหยิบไอ้สองอันนี้ออกบอกไม่ใช้อีกคุณจะทำอะไร
ครับ ครับ พี่ต้องวัดใจทีมงานด้วยพี่ต้องเดาทางเราอยู่ด้วยกันมา8
ฮะ
ปีเราต้องเดาทางได้
ครับ จ้า
ถั่วแปบ
ผมว่าถั่วแปบ
ฉันเชื่อในความจริงใจของพวกเขา
เฮ้ยครูผมถ้าผมสังเกตนะคุณเห็นสองถ้วยข้างหน้าใช่ไหม
ครับ
ที่เป็นมะพร้าวกับไอ้ถั่วเหลืองใช่ไหมผมว่าไอ้วัตถุดิบจริงๆอาจจะเป็นข้างหลังที่ใส่ถุงสีน้ำตาลนั้นก็ได้
น้ำตาลข้างหลังคืออะไรครับ
ถุงนั้นเหรอ
คืออะไรใครตอบได้ คืออะไรนะ
มือคุณยาย
เมื่อวานนั่นแหละ
เดี๋ยว
วัตถุดิบมือคุณยาย
ข้างหลังเนี่ยคือยายใส่ถุงมือ
ใส่ถุงมือ
พี่หอยคิดว่า
เอาตรงๆนะผมมองเป็นอะไรไหมถุงมะขามเปียก
กินไม่ได้กินไม่ได้
นึกว่าถุงมะขามเปียก
ไม่เอาสิพี่เราไม่กินมือยาย
โอเคเราไม่กินมือยายนะ
เอาพี่หอยตอบอะไรครับเมนู
ก็ต้องเป็นถั่วแปบแหละ
ถั่วแปบนะใช่หรือเปล่า
ถ้าไม่มีไอ้มือข้างหลังอ่ะ
ทั้งสามท่านตอบถั่วแปบนะครับทีมงานครับไปต่อครับ
เหมือนจริงๆนะนึกว่ามะขามเปียก ชอบคุณยายชอบ
ได้แหละ
โอ้ชัดเลย
ชัดเลย
เอาผมนึกว่าขนมต้มมันนั่นเนี่ยผมเข้าใจว่าขนมต้ม
กูก็นึกว่าขนมต้มนึกว่าวงกลม
นี่คือ
อ๋อมือคุณยาย
วัตถุดิบนะครับยายครับนี่แป้งอะไรครับ
แป้งข้าวเหนียวแล้วมา
แป้งข้าวเหนียว
ใส่สีเนาะ
ใส่ ดอกอัญชัน
ใส่อัญชัน
นี่คือดอกอัญชันครับใส่สีด้วยครับ ยายเอาไปปั้นปั้นแบนๆนะครับ
ปั้น
นี่เราต้มใช่ไหมยาย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทีนี้เราตักขึ้นมานะครับ
ค่ะ
นี่คือเหมือนจะแช่น้ำเย็นใช่ไหมยาย
โอ้แล้ว
ใช่ค่ะ
ให้เขาคลายตัวความร้อนนะครับ แล้วก็เอาแป้งมาบี้ๆหน่อยหนึ่งนะยายนะ
บี้หน่อยนึง <laughs>
แล้วก็ใส่ถั่วนี่คือถั่วอะไรครับยาย
ตัว
ใส่ถั่วนั้นนะถั่วเขียว
ถั่วเขียวอ่ะ
ถั่วเขียวแต่ว่าเราเอาเนื้อในใช่ไหมยายเอาเปลือกออกข้างในก็เป็นสี
ใช่
อ๋อ
นี้ครับ แล้วก็เอามาปั้นนะยายนะ
เขาเรียกถั่วเหลือง
โอ้โห
ถั่วเหลืองเนาะอ๋อถั่วเหลือง ตกลงถั่วเหลืองกับถั่วเขียวถั่วเดียวกันไหม
แม่
ถั่ว
ถั่ว
ยาย
แปบ
เดียวกันนะ
อ๋อถั่วเดียวกันมันคือข้างในนะครับ
ไอ้ก็เอาเปลือกมันออก
แล้วยายก็เอาไปชุบ มะพร้าวหน่อยนึงเนาะ
ใช่
โอ้โห
ชัดเจนนะครับเมนูนี้ชัดเจนนะครับสรุปกรรมการตอบถูกทั้ง3ท่านครับถั่วแปบครับ ทั้ง3ท่านครับเลือกเลยครับว่าอยากชิมขนมอะไรครับเริ่มจากพี่หอยก่อนพี่อยากชิมอะไร
ขนมใส่ไส้ฮะ
ทีมงานครับพี่หอยขนมใส่ไส้ครูเงาะครับ
เมื่อกี้ถั่วแปบน่าทานค่ะขอถั่วแปบค่ะ
ครูเงาะถั่วแปบครับโต
ข้าวต้มมัดครับ
โตข้าวต้มมัดนะครับเสิร์ฟตามนี้นะครับแล้วขอสลิ่มคนละถ้วยด้วยครับ
โอ้โห
นี่คุณถือว่า แก้ไขได้ดี
เรารับผิดชอบไง
ดีมาก
ทีมงานเขาอำกรรมการ
ใช่ วายชามใหญ่เจียว
สีนี้สวยมากเลยครับ
แบ่งกันบ้าง
เราแบ่งคนละครึ่ง
โอเคค่ะไม่เปลี่ยนใจเหรอเรา
ผมไม่คุยด้วย
ยายพี่หอยขนมใส่ไส้
อือหือ
เด่นตรงไหนพี่หอย
โดดเด่นในไส้เขาอะ ไส้หวานกำลังดีแล้วแบบมะพร้าวมะพร้าว หอมหวานอร่อย
ยายขายห่อเท่าไหร่อะ ขายยังไง
ห่อ3 บาท
พี่หอยห่อละ3 บาท
ถ้าที่บ้านนั้นประจำมันทำกับมะพร้าวน้ำหอม
น้ำยายเป็นมะพร้าวน้ำหอมด้วย ถ้าเป็นที่บ้านยายน้ำจะมะพร้าวน้ำหอมด้วย
น้ำกะทิอ่ะ
เส้นอะ เส้นมันเหมือนหนืดหนืดเหนียวเหนียวนิ่มๆอ่ะมันผสมกันเลย
สลิ่มถ้าที่บ้านเราถ้วยละ20เนาะ20 บาท
สดชื่นเนาะ
ทั้ง3ท่านครับเมนูยายหนีเป็นอย่างไรบ้างครับ
อร่อยมากครับ
ขอบคุณมากครับยายครับ เข้าสู่ภารกิจที่เรารอคอยครับทีมงานครับขออุปกรณ์ขนมอาโป้งครับ ท่านผู้การครับต้องอธิบายก่อนว่านี่ไม่ใช่อุปกรณ์ที่คุณยายคุ้นมือนะครับ ไม่ใช่ของที่ร้านนะยายนะปรับใช้
ขออนุญาตนะ
แต่ยาย
ได้นะครับผมจับตรงกลางให้
ยายครับเรามีอะไรบ้างครับเนี่ยนี่คือน้ำนี่เขาเรียกน้ำแป้งเหรอยายเขาเรียกอะไร
แป้งค่ะ
แป้ง
มีแป้งกับน้ำตาล
แป้งน้ำตาลกะทิเนาะ
ข
นมอาโป้งเป็นอย่างไรยายครับเดี๋ยวเราจะสาธิตพร้อมกับทำบางอย่างด้วย ยายใช้ไข่แดงเช็ดเหรอครับ
ค่ะ
เพื่ออะไรครับยาย
มันไม่ติดกระทะ
มันไม่ติดกระทะนะครับ
ถ้าน้ำมันแป้งมันไม่ติดเสร็จแล้วนะ
ยายพร้อมนะครับยายกดปุ่มก่อนครับ เริ่มครับ จับเวลาแล้วครับ
อันนี้ร้อนเลย
เราก็ปิดฝาไว้ก่อน ยายเร่งไฟนะครับ
เร่งไฟ
ไม่คุ้นมือนะยายนะ
ถ้า ไฟมันแรง ที่ข้างหลังมันจะไม่สวย
ถ้าไฟแรงไปไม่สวยครับ ขนมกับแม่ค้าอะไรสวยกว่ากันครับ ขนมกับแม่ค้าอะไรสวยกว่า
<laughs> บอกไม่ถูก
แยกไม่ออกซะด้วย
ยายสุกยังครับ ต้อง ยายโอ้ยายใช้มือจับเลยเหรอครับ
โอ้โหเซียนมาก
ยายกดปุ่มครับยาย เอาละครับ
โอ้โห
เวลาที่ได้คือ43วินาทีครับ ยายทำไป1ชิ้นเนี่ยมัน43วิท่านผู้การครับเดี๋ยวเราจะท้ายายทำ5ชิ้นท่านผู้การทายเวลาครับ5ชิ้นใช้เวลารวมกันเท่าไหร่ใครตอบถูกใกล้เคียง2ท่าน ได้กินครับ นี่ยายกำลังซ้อมมืออยู่ครับซ้อมมือ
เร็วอยากกินแล้วเร็ว
ทีมงานตอบท่านผู้การตอบครับไม่เกิน100วิครับ
โอ๊ยเดี๋ยวนะ เอาเนี่ย
ใช้เวลานาน ปุ๊บปั๊บไม่ได้
ใครตอบใกล้เคียง2ท่านนะครับ5ชิ้นนะครับ
อุ้ย
ตอบแล้วครับโตตอบ80ครูตอบ86พี่หอยว่า90นะครับ5ชิ้น แน่ๆนะครับใกล้เคียง2คนครูเงาะอยู่ตรงกลางได้กิน1ท่านครับลุ้นกันครับว่าใกล้80หรือใกล้90ครับ ทีมงานครับเข้าสู่ภารกิจครับ
โอ้ นี่
ยายครับที่ร้านยายครับ
มันทำพร้อมกันหรือว่าทำทีละอัน ประมาณ25วิ
กี่เตาครับ
6
นี่คุณหลอกล่อพวกเราอีกแล้ว
ผมไม่ได้หลอกล่ออะไรเลยครับ
เมื่อกี้คุณเอาเตาเดียววางไว้นี่คุณมา5เลยอะ
เมื่อกี้ทำกี่ชิ้นครับ
ชิ้นเดียว
นี่ทำกี่ชิ้นครับ
5
มันก็ถูกต้องตามหลักการ
เอาเป็นว่าผมขอโทษ
พร้อมไหมยาย
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวกดปุ่มไฟครับ จับเวลาครับ1ชิ้นครับ ต้องย้ำอีกครั้งนะครับไปที่ร้านจะสวยกว่านี้อร่อยกว่านี้นะครับนี่อุปกรณ์รายการจำลองเลียนแบบร้านยายครับไม่ค่อยใกล้เคียงครับแต่พอทำได้ อีก2ชิ้นครับ ที่ร้านนี่คือเตาเยอะกว่านี้นะครับ เอาละครับชิ้นสุดท้ายแล้วครับ ไฟดับ
โอ้โห
สบายแล้วครับ โอ้ยใช้มือจกง่ายๆเลยครับ
สวยค่ะไปเลย
หนึ่งแล้วครับยายชิ้นที่2ครับ
หอมเชียว
โอ้โห
แล้วก็
โอ้ยยังไวเลยครับ
ชิ้นที่3ครับ
โอ้โหมือเดียว
สวยครับยาย
เอาแล้วพอดีเป๊ะ
จบ
ชิ้นที่4ครับยาย อีกชิ้นครับยาย
จบชีวิตเลย
อีกชิ้นครับยาย
พอดีเป๊ะ
เร็วซะด้วย
ชิ้นครับยาย
พอดีเป๊ะ
ยายกดเวลาด้วยครับยายกดเวลาด้วยครับ
พอดีครับ
โอ้โห เป๊ะเลย
อันนี้สวย
เป๊ะเลยอ่ะ
เป๊ะเลยค่ะคุณโต
ตอนนี้นะครับยายทำไป 81 วินาทีครับ
โอเค
แน่ๆครับมีคนได้ชิม2คน
ค่ะ
ก็คือครูเงาะแล้วก็โตครับ ครับยาย
ยายชิมทอดใหม่
อะไรนะยายนะ
ทอดใหม่
เอาใหม่เลยใช่ไหมยาย
เราไม่ให้กินวันนี้
อันนี้ไม่ให้กิน อันนี้คือไม่ใช่มาตรฐานยาย ยายทำคนละ2ชิ้นได้ไหม
ได้
คนละ2ชิ้นครับงั้นยายทำ4ชิ้นพอครับเชิญเลยครับยายเอาแบบสูตรที่ร้านครับ
นี่เขาทำเลยก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เขาทำเกินก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่เป็นไรก็ทำให้ชิมหมด
นายให้เขาชิมสักชิ้นนะยายนะงั้นผมขอ5ชิ้นนะยายนะเดี๋ยวให้พี่หอยชิ้นหนึ่ง
เหลือก็ได้
ที่เหลือคนละ2ชิ้นนะ
เที่ยวอ่ะ
และนี่คือขนมอาโป้งโบราณการันตีความอร่อยโดยยายหนีถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากลองรับประทานไปกระบี่อย่าลืมแวะไปอุดหนุนคุณยายกันได้นะครับ
สุดยอด
มาเลยค่ะ
คือถ้าตามกติกาเนี่ยพี่หอยไม่ได้ชิมนะ
ครับแต่
ยายใจดียายใจดี
ให้ตั้งให้ชิ้นหนึ่งยายเขาใจดีเอามาชิ้นหนึ่ง
พี่ชอบกรอบหรือนิ่ม
เอากรอบ
อ่ะงั้นเอานิ่มไป อร่อยอร่อย
มันกรอบ
เนี่ยเสน่ห์ของขนมใต้เรา
อร่อยจริง
ขนมโบราณเข้ามาจากเขาเรียกว่าปีนังปีนัง
อ๋อยายบอกน่าจะมาจากทางใต้ทางปีนังใต้ประเทศเราไปอีกครับ
ใช่
ทั้ง3ท่านครับขนมอาโป้งของยายหนีเป็นอย่างไรครับ
อร่อย
สุดยอดค่ะ
อร่อยมากครับ
ขอบคุณยายมากนะครับทีมงานครับเชิญครับ
ผมไม่เคยกิน
ทั้งน้ำการครับวันนี้เราได้รู้จักกับคุณยายขนมไทยครับประสบการณ์มากกว่า 60 ปีคุณยายหนีจากกระบี่ทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ต้องบอกว่าขนมตั้งแต่อาโป้ขนมใส่ไส้ขนมถั่วแปบขนมสลิมอะไรก็แล้วแต่ผมว่ามันอร่อยมากๆเลยนะคุณยายครับพอเราเห็นคุณยายแล้วผมนึกถึงแม่ผมนะว่าคือจริงๆเราคิดแทนผู้หลักผู้ใหญ่เกินไปว่าเขาคงมีความสุขแบบนี้อย่าทำมันนู้นทำมันนี้ทำแต่จริงๆแล้วพอได้ทำในสิ่งที่เขารู้สึกชอบรู้สึกอะไรเงี้ยเขาไม่เหนื่อยหรอกบางทีเราคิดว่าเขาเหนื่อยแต่ว่ามันเป็นความสุขของเขาและผมเชื่อว่าอันนี้ก็เป็นความสุขของคุณยายเหมือนกันครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีจ้ะ
ยายขาอนุโมทนาสาธุกับบุญที่คุณยายตั้งใจจะทำด้วยนะคะ
ค่ะ
เราทั้ง3คนให้านค่ะ
ผ่
ยายครับผมบอกเล่าเรื่องราวความสามารถเรื่องราวชีวิตประสบการณ์ของยายที่มีกับขนมไทยมากกว่า 60 ปีรวมถึงเรื่องราวที่ยายอยากทำบุญให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบทาง King Power ยินดีมากครับที่จะได้ร่วมกุศลกับคุณยายนะครับขออนุญาตมอบเงินให้คุณยายไปทำบุญนะครับ 40,000 บาทจาก King Power ครับ ยายครับขอบพระคุณยายมากที่ให้เกียรติมารายการในวันนี้นะครับขอบคุณจริงๆนะครับนี่คือคุณยายขนมไทยของเราจากกระบี่ครับอัจฉริยะเกินร้อยของเราคุณยายหนีครับขอบพระคุณนะครับยายครับ
ค่ะ สวัสดีจ้า
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปเยี่ยมยายที่กระบี่ แล้วอย่าลืมไปรักษาไอ้เส้นเอ็นนะยายนะ
<laughs> ต้องไปบีบต้องไปบีบแล้ว
ไปบีบนวดหน่อยนะยายนะ
<laughs> จ้า
ค่อยๆเดินครับไม่รีบครับยาย ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง
ค่ะ
YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อ่า
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด
ค่ะ
Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ